สวัสดีครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็มาที่อำเภอพลับพลาชัยนะครับ พอดี มาบ้านของป้าปุ๋ยนะครับ ก็ พอดีพี่เชเขา อบไก่ไก่อบโอ่งให้กินนะครับนี่ครับกำลังทำนะครับเนี่ยไอ้พี่เชนะครับ ไก่สองตัวนะครับ
แต่ครั้ง
สองเอง
ทำไก่อบโอ่งครับ เชฟสองครับผมวันนี้ นี่นะครับ ไก่อบโอ่งครับหมักเรียบร้อยแล้วนะครับนี่
มือหนึ่งของบุรีรัมย์
อ่า
มือหนึ่งบุรีรัมย์เนี่ย
นี่นะครับกำลังอบเลยนะครับ เนี่ย พี่เชก็ให้ไก่สองตัวนะครับ ไปจับมาแป๊บเดียวนะครับอบ นี่คือบรรยากาศนะครับ บรรยากาศประมาณบ่ายสามโมงครับเนี่ย
รูปมันเชฟ
บรรยากาศตามทุ่งทุ่งนานะครับ ตามทุ่งนานี่นะครับ บรรยากาศเงียบมากครับ เงียบสงัดน่าอยู่มาก แล้วก็มีถนนด้วยนะครับ เนี่ยต้นถนน นี่นะครับใกล้ๆตอนนี้จะมีเป็นกระท่อมนะครับ ก็เลยอยากจะมาถ่ายทำให้พี่น้องได้รับชมรับฟังว่าผมจะไปไหนที่ไหนเมื่อไหร่ยังไงทำไมนะครับ ติดตามได้นะครับ นี่นะครับ ไก่อบโอ่ง อยู่ที่อำเภอพลับพลาชัยนะครับ
ต่อได้ไกรสอนฟาร์ม
อร่อยแน่นอนนะครับ เดี๋ยวตอนนี้กำลังอบแล้วก็จะเอาฝาปิดนะครับ นี่นะครับ สองตัวนะครับไก่
ฟาร์มไกรซ้อนนี่
อบโอ่ง
นู่นฟาร์มวัวไกรซ้อน
ไกรสอนฟาร์ม
ฟาร์ม ไก่สอนฟาร์มครับมีฟาร์มวัวด้วยครับฝั่งนู้นนะครับ นี่นะครับพี่เชนะครับเนี่ย ของบ้านนะครับนี่ครับ อร่อยแน่นอนพี่เชบอกครับไก่อบโอ่งเนี่ย
อร่อยเหาะอร่อยเหาะ
อ่า
เดี๋ยวรอ เจ้าของบริษัทมา
ถ้าเจ้าของบริษัทมาจะยิ่งใหญ่กว่านี้นะครับอบประมาณห้าหกตัวนะครับ <laughs> ช่วงนี้เข้าพรรษาก็เลยเลิกแอลกอฮอล์ครับหยุดสักสามเดือนก่อนนะครับ พักตับ เดี๋ยวถ้าเอาออกพรรษาแล้วก็จะเอาใหม่นะครับ
บริษัทผลิตถุงพลาสติก
อืมเดี๋ยวบริษัทผลิตเจ้าของบริษัทผลิตถุงพลาสติกมาก็
อยู่สวีเดน
มาจากสวีเดนจะจัดยิ่งใหญ่กว่านี้นะครับ วันนี้ก็จัดแค่เบาะนะครับ ไก่อบโอ่งสองตัวนะครับ นี่
ไม่เยอะหรอกอ่าร้อยร้อยล้าน
นี่ เดี๋ยวจะสุกเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ